วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม
ที่ 12 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันชี้ชะตาที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งว่าพระราชกำหนดทางการเงินที่รัฐบาลออกไปช่วยน้ำท่วมนั้นมีผลบังคับใช้ได้หรือไม่ตามที่พรรคประชาธิปัตย์และคำนูณสิทธิสมานสวสรรหาส่งเรื่องมาให้พิจารณาแต่ขณะที่ศาลยังไม่มีคำสั่งพรรคเพื่อไทยก็ออกมาทุรนทุรายเรียกร้องขอให้พรรคประชาธิปัตย์ถอนการยื่นขอตีความดังกล่าวเสียไม่ได้เรียกร้องเฉยๆทั้งยังโจมตีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่าเป็นผู้ขัดขวางการช่วยเหลือน้ำท่วมซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องบูรณาการทุกฝ่ายต้องร่วมกันช่วยร่วมกันผลักดันแต่นี่กลับมาขัดขวางเสียเองแต่ไม่ได้คิดในมุมด้านกลับว่าเงินนับเป็นแสนแสนล้านที่รัฐบาลผลักดันออกมาด้วยความมักง่ายนั้นประชาชนเขาสงสัยว่าจะเอาไปใช้อย่างถูกต้องเหมาะสมหรือจะทำให้ส่วนหนึ่งรั่วไหลไปในการทุจริตคอร์รัปชันสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ